เรามาช่วงที่สามของรายการของเรานะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับแชมป์วิรชิตแล้วก็อาจารย์ป้าวิมลกันเช่นเคยนะครับ เรามาคุยกันต่อนะฮะกับภาพยนตร์เรื่องหลงรักเลยครับ เรามาพูดคุยกันต่อเรื่องปัญหาดีกว่าครับอาจารย์ อย่างที่เราคุยกันไปช่วงที่แล้ว
ใช่
ช่วงนี้ผมว่าเรามาเจาะลึกกับปัญหาเพราะว่าผมดูแล้วว่าปัญหาเนี่ยมีเยอะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเรื่องบทที่เราต้องแก้ อย่างที่แชมป์มาบอกว่าเรื่องสภาพอากาศก็เป็นส่วนหนึ่ง ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ สภาพอากาศมีผล มีผลสูงมากเลยนะ เวลาเราถ่ายหนัง outdoor ก็คือถ่ายบรรยากาศข้างนอก
ครับ อ่าฮะ
เราไปเชียงคานเราต้องการวิวที่สวยของเชียงคานเรา
อืม
อ่า
ต้องการให้ดวงอาทิตย์ขึ้นสวยๆ ท้องฟ้าแจ่มใส แต่แต่มันจะมีฉากเป็นฉากไคลแม็กซ์ของเรื่อง
อ่าครับ
ซึ่งพอเรามาตั้งกองถ่ายปุ๊บ ฝนจะตก
อ่าฮะ
เมฆมา
อืม
ตอนนั้นมันเป็นมันเป็นสภาวะที่เราต้องเลือกระหว่างพักกอง
อ่าฮะ
รอไปก่อนกับถ่ายเลย เวลาตอนนั้นมันจำกัดด้วยตรงที่ว่ามันก็ใกล้จะเย็นแล้ว เราต้องการแล้วเหลือวันนี้วันเดียว
อ่า ครับ
มันก็นำมาซึ่งการแก้ปัญหา ผมว่าผมว่าการเป็นผู้กำกับไม่ใช่แค่ไปทำสิ่งที่ออกมาจากหัว
อืม
ไปทำตามสิ่งที่ออกมาจากบทอย่างเดียวผมว่ามันมีเรื่องของการแก้ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
ฮะ อืมผมว่าการการถ่ายทำภาพยนตร์คือการแก้ปัญหาการลับสมองมากๆเลยในการ
ใช่มัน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 มีค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
ฮะ
ปัญหามันทำให้เราเรียนรู้ แล้วตอนนี้ฉากนี้เนี่ยที่สำคัญคือไป
ใช่ครับ
survey ไว้ก่อนแล้วว่าเนี่ยว่าพระอาทิตย์ตกจะเป็นช่วงเวลากี่โมง
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันผิดแผนหมดเลยอ่ะ
ก็คือก็คือ อ่าฮะก็คือมีการไป
ใช่
scout โลก่อนแล้วก็ดูเวลาดูอะไรแล้วก็เราก็จะมาถ่ายแต่พอวันจริงกลายเป็นแบบ
อืม มันมันไม่เป็นตรงกับที่เราไป survey หรือว่า scout location ไว้เลย
อ่า
ครับ
เพราะว่าอากาศปรับเปลี่ยนดินฟ้าอากาศ แล้วจะว่าเราไม่ไม่เช็คกับกรมอุตุก็ไม่ถูกนะฮะ คือมันก็ไม่ได้มี
ครับ
เขาลางมาเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านอากาศแบบนี้ แต่ตอนนี้มันต้องขับเคลื่อนต่อไปฮะเพราะเราไม่ถ่ายให้ตรงตามคิวที่กำหนดไว้เนี่ย
ครับ
ก็จะถ่ายไม่เสร็จ มันก็เลยเป็นเรื่องของการแก้ปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ลงมาที่ผู้กำกับ ผู้กำกับเขาก็เริ่มต้นจากการพิจารณาจากตัวบทภาพยนตร์
ครับ
อืม
ว่าจะมีการปรับแก้ยังไงไหม
ครับ
แล้วก็การถ่ายทำซึ่งต้องพยายามทำให้มันสำเร็จเสร็จสิ้น เพราะมันเป็นซีนที่ความที่เป็นไคลแม็กซ์ ตัวแสดงต้องพูด dialogue ค่อนข้างยาวแล้วสื่ออารมณ์ออกมา
ฮะ
แล้วนอกจากสื่ออารมณ์แล้วเนี่ยนะคะ มันยังมีเรื่องของต้องร้องไห้ด้วยนั่นก็คือตัวนางเอกนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแชมป์ก็เลยลองเล่าให้ฟังนะว่าการแก้ปัญหาตรงนี้นี่มันมีอะไรบ้าง
คือคือตอนแรกเลยพอพอพอมันมีปัญหาแบบเรื่องสภาพอากาศเกิดขึ้นมาแล้ว
อ่าฮะ
นักแสดงสองคนต้องมายืนและดูพระอาทิตย์ตก
อืมฮึ
การใช้พระอาทิตย์ตกเนี่ยมันจะมีภาพที่เห็นว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกด้วย
อ่าครับ
แต่พอพอวันที่จะถ่ายจริง ๆ มันไม่มี
ครับ
เราก็ต้องเอาบทมานั่งพิจารณาละต้องมาคุยกับอาจารย์ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีไหมหน่อยนึง
อ่า
เปลี่ยนปรับเปลี่ยนคำพูดหน่อยนึง
ฮะ
ให้เปลี่ยนจากการที่เห็นพระอาทิตย์ตกเป็นอีกแบบหนึ่งไหม
ฮะ
หลังจากนั้นพอแก้จุดหนึ่งข้อเสียก็คือเราอาจจะต้องกลับไปแก้บทที่ผ่านมาเกือบทั้งหมดเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่ามันถูกโยงถูกปูมาหมดแล้ว
อืม ครับ
อืม
อ๋อ
ถูกถูกไหมครับ
เฮ้ยนี่แต่ตอนตอนตอนนี้คือในตัวอย่างมี
ครับใช่ครับตอน
ใช่ไหมครับคือคือ
ค่ะ
นี้ในตัวอย่างก็มีแล้วใช่
ตอนนี้ที่เราพูดกันอยู่นี่คือที่ยืน
ยืนออกมาพูดแล้ววันนี้ทำไมผมไม่เห็นว่ามีพระอาทิตย์เลยนี่ครับ
และ อ่า อยู่ที่คุณจะรอมันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืม
ใช่เราเราก็ลองปรับเปลี่ยนความหมายไปเลยว่า
ก็คืออันนี้คือการปรับเปลี่ยน
พระเอก อย่างที่นางเอกบอกว่าถ้าเรายืนอยู่ที่เดิมแล้วจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ย
อ่าฮะ
นางเอกต้องการที่จะรอพระอาทิตย์ดวงเดิมคือคนคนเดิมของเขา
อืม
นี่คือบทแรก
ใช่อันนี้คืออันใหม่ที่เปลี่ยนแล้ว
เอาอันนี้ขึ้นมาใหม่
อืม
นางเอกต้องการจะรอคนคนเดิมของเขารอพระอาทิตย์ดวงเดิมของเขาแต่พระเอกเนี่ยเป็นตัวที่เข้ามาใหม่
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอมองไม่เห็นพระอาทิตย์ปุ๊บ เขาอยากจะให้นางเอกเนี่ยเลิกที่จะรอพระอาทิตย์ดวงนั้นซะเขาเลยพูดประโยคที่บอกว่า
อ๋อ
วันนี้ผมไม่เห็นมีพระอาทิตย์เลยนี่ครับ
อ่าฮะ
อืม
มันก็เลยรับกับภาพและบรรยากาศตอนนั้นซึ่งถูกต้องแล้วที่พระอาทิตย์จะไม่ตกจะไม่ขึ้น
อืม ฮะตอนแรกครับที่ที่วางไว้
ตอนแรกต้องเป็นบรรยากาศสดใสมีพระอาทิตย์ผมว่าการ
อ่า ไดอะล็อกเป็นไงบ้าง
ไดอะล็อกจะไม่มีประโยคอย่างที่พระเอกพูด
อ่าครับ
จะเป็นการที่พระเอกมาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกน้อยใจลงไปเรื่อยๆเพราะว่าสิ่งที่นางเอกรอมันได้กลับมาใหม่จริงๆผมว่าการการปรับเปลี่ยนมันไม่ได้ทำให้ไปแย่ลงทุกอย่างแต่ผมว่ามันอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่เราตอนแรกเราอาจจะไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำแต่พอมันได้มาบางครั้งมันบวกกับ
อืม อ๋อ ฮะ ฮะ
การคุยกันในกองถ่ายคุยกับนักแสดงคุยกับอาจารย์มันอาจจะได้สิ่งที่มันดีกว่าอย่างที่ผมผมบอก
ครับ คือความหมาย
ผมเลยรู้สึกว่า
ความหมายเปลี่ยนนิดหน่อย
อันนี้ ครับ
ความหมายไม่นิดหน่อยผมว่าก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนแต่ว่าไม่กระทบต่อเรื่อง
ครับ ครับมันจะไม่กระทบครับเราต้องเปลี่ยนให้มันไม่กระทบที่สุด
อืม
ฮะ
ไม่งั้นทุกอย่างที่เราทำมาแล้วถ่ายมาแล้วจะเปลี่ยนหมดเลย
ฮะ
อืม อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่บางทีเขาเรียกว่า improvise ขึ้นหน้ากองนะ
ครับ
ครับ
คะในช่วงของการถ่ายทำภาพยนตร์ค่ะ
ฮะ ผมว่าการแก้ปัญหาหน้ากองเนี่ยบางทีมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแล้วบางทีผมผมคิดว่า มันเป็นอะไรที่ผู้กำกับอะครับ จะมาปลื้มที่หลังว่าเฮ้ยอันนี้แม่งดีกว่านะมันเป็นโชคที่แบบว่ามันเป็นเพราะตอนนี้เพราะเพราะขนาดนั้นเป็นอย่างนี้
เป็นเพราะว่าณขนาดนั้นเราก็เลยได้ปรับแก้ไขจนดีขึ้นหรือว่าจนได้อีกอย่างหนึ่งในมุม
ใช่ อ่าฮะ
ครับ
หนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้ผมถามอาจารย์ว่านะครับหลังจากที่อาจารย์ว่าได้ไปคุมกองถ่ายนักศึกษาที่ไปถ่ายที่เชียงคาน
ค่ะ
มีปัญหาอะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมหลังจากที่อาจารย์วาดเห็น
คือปัญหานี่จริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายนะคะ เพราะว่าด้วยอากาศด้วยสภาพดินฟ้าอากาศด้วย แล้วก็ด้วยคิวนักแสดงที่บอกนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้งานลุล่วงไปได้ก็คือว่าการตั้งใจทำงาน คือทุกคนเนี่ยรู้ว่าถ้าเจอปัญหาต้องแก้ ไม่ใช่เจอปัญหาแล้วท้อกันหมด
ฮะ
เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะคะในจิตสำนึกของคนทำหนังเนี่ยต้องมี และปรากฏว่าทีมที่เรานำไปซึ่งเป็นนักศึกษาเนี่ยก็ร่วมมือร่วมใจแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็สำเร็จออกมาได้เป็นตัวภาพยนตร์นะคะ ซึ่งเราก็มองว่าระยะเวลาเนี่ยจำกัดมากๆ แต่ได้ตัวงานออกมาเป็นผลงานออกมาเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นักศึกษาได้เรียนรู้ด้วย เพราะว่ามันไปกันในรูปแบบที่เป็นการเรียนการสอนประกอบกันไปด้วย
อืม
เพราะอาจารย์ก็ได้ไปด้วย
ครับ
แล้วก็ได้มีการอบรมสั่งสอนในจุดต่างๆของการผลิตภาพยนตร์ประกอบกันนะฮะ
ครับ เมื่อกี้แชมป์ได้มี ไปปรึกษาอะไรกับอาจารย์บ้างไหมครับในการถ่ายทำ
อ๋อมีก็มีหลายเรื่องค่ะ เรื่องการเขียนบทหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ เราก็ช่วยดูแลให้นะคะ
อืมก็คือตอนถ่ายทำก็มีการไปปรึกษาอาจารย์เรื่อย
ใช่ครับถ้ามันมีปัญหาเราเราก็อยากจะได้คำปรึกษาจากอาจารย์
ค่ะ
ๆฮะ
ก่อน
ครับ
มีหลายฝ่ายมีทั้งแชมป์ด้วยแล้วก็มีหน่วยงาน
จากคนรอบข้างก่อนใช่ครับ
ไอ้ในเขาเรียกทีมงานในตำแหน่งต่างๆ แม้กระทั่งอย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
อืม
ยังช่วยกันดูเลยว่า
ครับ
mood เสื้อผ้าน่าจะเป็นยังไง ควรจะปรับยังไงถ้าเรารู้ว่า
ใช่ครับ
character ของตัวละครเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วเรามาอยู่ณบรรยากาศเราเห็นสถานที่จริงๆ
อืม
เราสามารถนึกไปถึงสีของเสื้อผ้าประกอบไปด้วยได้ ก็มีการปรับเปลี่ยนกัน อย่างเขาเตรียมมาแล้วเกี่ยวกับพวก เอ่อ wardrobe costume พวกนี้
ครับ
ก็เลยปรับให้เข้ากับ location หลังจากที่ทีมงานได้มาอยู่รวมกันทุกๆ ทุกๆวันนี้ก็จะมีการประชุมงานนะฮะในตอนช่วงเย็นถ่ายทำเสร็จแล้ว
ครับ
เพื่อจะสรุปว่ามันมีปัญหาอะไรควรจะแก้ที่อะไรยังไง
อืมครับแล้วแล้ว
ค่ะก็เป็นการทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สำเร็จภายใต้หนึ่งก็คือมีเรื่องการเรียนรู้ด้วยนะฮะ
ทราบ ครับ
ใน ในลักษณะที่เป็นทีมงานนักศึกษาไปทำงานกัน
ครับ
สองก็คือสามารถทำงานในระดับที่เรามีความกดดันหรือมีข้อบังคับต่างๆแต่เราก็ปรับแก้ไขจนสำเร็จขึ้นมาได้ค่ะ
ครับ ฮะที่ทราบทราบมาอีกอย่างหนึ่งคือไอ้โครงการในภาพยนตร์นานาชาติเชียงคานเนี่ยครับอย่างที่มหาวิทยาลัยรังสิตได้รับเป็นหนึ่งในหนึ่งเรื่องในเจ็ดเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ็ดเรื่องใช่ไหมครับ
นอกนั้นอีกหกเรื่องนี่ก็จะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์มืออาชีพ
อืม
ที่เขาจะเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องไปลองดูกันอีกทีตอนที่เทศกาลเขาเปิดตัวแล้วเราก็จะเห็นภาพยนตร์สั้นทั้งเจ็ดเรื่อง
ครับ อ่าฮะ
เข้า เข้าฉายในเทศกาล
ถามแชมป์เนี่ยแชมป์รู้สึกยังไงว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เราคุยกันจะเป็นภาพยนตร์ต้นแบบ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอมารู้ว่าอ่ะจะได้เข้าไปฉายในเทศกาลนานาชาติเชียงคานด้วยแชมป์รู้สึกยังไง
ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอก
อ่าฮะ
ผมว่าทีมงานทุกคนนักแสดงและน้องๆและอาจารย์ทุกคนรู้สึกว่าสิ่งที่เราไปทุ่มเททำกับมันมาที่ที่จังหวัดเชียงคานห้าหกวันเนี่ย
ฮะ อ่าฮะ
กลับมาเราเจอโชคก้อนใหญ่อีกอันหนึ่ง
อืม
เพราะว่าทุกคนที่ได้ร่วมทำนอกจากได้ประสบการณ์ในกองถ่ายแล้วเขายังได้ชื่อ
ฮะ
ได้ชื่อที่ที่มันจะเป็นผล
เรียกว่าเป็นเครดิต
เป็น
ใช่
เออเอาเป็น
เครดิต
เป็นเครดิตที่จะเป็นผลดีในอนาคตกับ
ผล
ฮะ
เขาเหมือนกัน
อืม
คืออย่างน้อยได้ทำโครงการต้นแบบด้วยของมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็ยังได้เข้าร่วมของเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเชียงคานอีกต่างหาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
คือคือตอนแรกอะครับอาจารย์ที่โครงการที่เราได้รับมาอย่างเงี้ยครับมาจากยังไงอะครับอาจารย์
อืม อ๋อ เป็นลักษณะการ เอ็ม โอ ยู กันด้วยนะคะกับทางคณบดีของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ ครับ
กับ เอ่อ ผู้ที่ทำหน้าที่ในการจัดเทศกาลนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ทางมหาวิทยาลัยได้รับจากภายนอกนะคะ
อืม
แล้วมันก็เป็นตัวที่เราเอามารวมกับผนึกกับโครงการภาพยนตร์ต้นแบบเข้าไปด้วยกันด้วย
อืม
แล้วก็ได้ฝึกปรือนักศึกษา เพราะอย่างที่บอกนะคะ เรียนทางด้านภาพยนตร์เนี่ยก็ควรจะต้องมีประสบการณ์จากการทำงานจริง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสนามหรือเวทีให้ได้มาประลองการทำงานเพื่อประกอบการเรียนรู้
ครับ โหก็เป็น เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เหมือนว่าได้ทำงานแล้วก็ได้มีผลงานมีเครดิตสองเวทีเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ฮะ
ว่าผมว่าเวลาเราเราเป็นนักศึกษาเราเรียนเนี่ยได้ความรู้จากอาจารย์ก็เพิ่มขึ้นมาละ
อ่าฮะ
แต่ผมว่าการที่จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะนึงคือการที่เราวิ่งไปเจอปัญหา
อ่าฮะ อ่า
และถ้าเราแก้ผ่านมาได้อะเราก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้น
อ่าฮะ
ผมว่าผมว่าสิ่งที่ที่ที่ได้รับจากกองภาพยนตร์เรื่องนี้ที่อาจารย์ทุกคนไปคุมไปดู
อ่าฮะ
นักศึกษาทุกคนที่โดยเฉพาะของรุ่นปีสามที่ต้องทำโครงการเนี้ย
อ่าครับ
จะได้อะไรกลับมาเยอะมากเลยครับ
อืมสุดท้ายครับแชมป์ให้แชมป์ฝากอะไรถึงภาพยนตร์เรื่องหลงรักเลยนะฮะ
ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เป็นการทำงานร่วมกัน ภายในสาขาไม่ใช่แค่สาขาครับ
ครับ
ยังมี สาขาอื่นอีกหลายสาขาที่มาร่วมกันทำภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
ผมว่า มหาวิทยาลัยรังสิตอะ ภูมิใจที่จะเสนอภาพยนตร์ หนังรักโรแมนติกเรื่องนึงที่ชื่อว่าหลงรักเลยครับ
ฮะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้ามีโอกาสไปดูที่เชียงคานได้ยิ่งดีเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเราจะได้ ซึมซับทั้งหนังทั้งบรรยากาศที่นู่น
ครับ คือเราจะมีตัวอย่างออกมาอีกไหมอ่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มีคือคุณผู้ชมเนี่ยก็ติดตามกันแล้วคือตอนนี้ก็เป็นกระแสกันอยู่ใน
ผม ผมผมว่าผมว่าตัวอย่างเต็มๆจริงๆที่ที่ผ่านกระบวนการ
อ่าฮะ
ตัดต่อและผลิตเรียบร้อยแล้วอีกครั้งนึงจะมีจะมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ
อ่าฮะ ก่อนที่จะเข้าฉาย
ก็ก็อาจจะมีนะคะ โดยที่เราก็ต้องรอเกี่ยวกับเรื่องดนตรีประกอบ
สุดท้ายแล้วต้องรอใช่ครับทั้ง
ครับ
ค่ะว่ามันจะมีส่วนของดนตรีประกอบ
ทั้งเรื่องของเพลงอีก
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ที่ วิทยาลัยดนตรีนะฮะ
ครับ
ซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยรังสิตเราเนี่ยนะเป็นหน่วยงานเนี่ยหรือเป็นสถาบันเนี่ยนะคะก็จะช่วยรับผิดชอบในส่วนตรงนี้
ครับ
อืมครับ
ประกอบขึ้นมาด้วยค่ะ
ก็ก่อนที่จะเข้าไปฉายที่เชียงคาน
ใช่ครับก็จะ
ค่ะ
แล้วจะมีปล่อยแบบเบื้องหลังมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันบ้างบ้าง
มีตัวอย่าง
ก็ต้องรอดูนะคะอันนี้ต้องรอดูต่อไปค่ะ
ไหมฮะ อ๋อครับอาจารย์ครับอาจารย์ฝากหน่อยนะฮะหลังจากที่อาจารย์ไปคุมน้องๆทำ
ค่ะก็คงก็คงบอกไว้ว่าหนังสั้นเรื่องนี้เนี่ยก็เกิดจากที่มาที่ไปตามที่ได้กล่าวไปนะคะถ้ามีโอกาสได้ติดตามรับชมก็คงจะได้เห็นแล้วก็เราก็นำเสนอให้รู้ถึงที่มาที่ไปของการผลิตภาพยนตร์นะก็ถือว่าเป็นหนังสั้นเรื่องหนึ่งที่ฝากให้ผู้ชมได้ติดตามชมนะอาจจะมีทางอินเทอร์เน็ตด้วยเราก็ไม่เราก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับผม ก็โอเคครับกับภาพยนตร์เรื่องหลงรักเลยนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นณเดชน์เป็นสายป่านเป็นธันวาเล่นครับมันเป็น ฝีมือของนักศึกษาที่ได้นำความรู้ความสามารถจากการศึกษามาพัฒนาแล้วก็มาโชว์ผลงานให้คุณผู้ชมเนี่ยได้คอยติดตามชมอย่าลืมนะฮะที่เชียงคานเลยครับแล้ววันนี้นะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วาดวิมลเดชเกตมากนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณแชมป์วิรชิตมากนะฮะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเรามาดูกันว่าหนังเรื่องไหนเข้าใหม่ในรอบสัปดาห์นี้ครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ